สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านเพื่อนการเกษตรนะครับ มาดูอีกหนึ่งอันนะครับที่เป็นลานสตาร์ท นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามัน รูดครับ ทุกคนเห็นปะ นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูนะ ว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุเป็นเพราะอะไร นะครับ ตัวนี้นะ แต่เขาดึงได้นะเนี่ยดึงได้เหมือนกันนะครับไปเราไปลองดูเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะคลายน็อตพวกนี้หมดเลยนะครับ พวกนี้จะเป็น ลานสตาร์ทของ อ่าเครื่อง เครื่องเล็กนะครับ พวกที่เป็นเครื่องสะพายหลังต่างๆนะครับ มันก็จะมีหลายแบบหลายแนวหลายเบ้านะครับ มีทั้งสามรูสี่รูดูจากตรงนี้นะครับ ถ้าสี่รูก็คือแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ เราก็จะลองมาเปิดกันดูนะครับว่า มันเกิดจากอะไร เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ท่านที่กำลังเจอปัญหานะครับ แต่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วล่ะนะครับ ส่วนหนึ่ง นะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตหมดแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนกับแบบ แผ่นรองนะครับ ที่ยึดระหว่างเครื่องนะ กับตัวลานนะครับ หน้าตาลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มีเขี้ยว เราจะคลายน็อตตัวนี้มาดู ทุกครั้งนะครับ แนะนำกดไว้ก่อนนะนะครับ ทีนี้ผม อ่าเราเห็นแล้วครับ เป็นลานสปริงแบบนี้นะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันหักนะครับ จะหักแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ครับลานสตาร์ทสองชั้นนะครับ วิธีการ ใช้งานนะครับ แนะนำให้ดึงยาวๆนะครับ อย่าไปดึง กระตุกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตามที่เห็น นี่ไม่มีทางเลือกครับ ค่อยๆดึงออกมาแล้วกัน อ่า เขาจะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ ลานชุดหนึ่งจะอยู่ด้านในนี้นะครับ อ่า ทีนี้ตัวนี้มันไม่มี ไม่มี ผลอะไรละ นะครับ เราก็วางไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเราจะงัดเดือยสามอันนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะเอาฝาครอบมันออก ระวังมือตัวเองนะครับ ค่อนข้างแข็งอยู่ อ่ะนะครับ เขาจะมา <coughs> ในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยครับที่หักไป อยู่กันลักษณะนี้ ทีนี้ครับ ขั้นต่อไป นะครับ มันมีอยู่แค่สองทางเลือกนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นสปริงตัวใหญ่ด้วย แล้วหักแบบนี้ด้วยนะครับ ผมจะไม่ดัด การที่เราไปดัดจะยิ่งทำให้มัน เปราะนะครับ ค่าของเหล็กสปริงมันจะเปราะมากขึ้น เราจะไปหาชุดนี้ชุดสปริงใหม่ กับยกฝาทั้งชุดเลย เปลี่ยนทั้งชุด ทีนี้แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าใครมีเวลาอาจจะไปลองเช็คในร้านค้าออนไลน์ดูนะครับว่า เขา มีขายแยกไหมนะครับ หรือยังไงนะครับ หรือเราจะซื้อทั้งชุดเนี่ยคุ้มกว่า นะครับ ก็ไปลองหากันดูนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ มีอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าผมอยากจะมาลือให้ดูว่า ส่วนใหญ่อะ อย่างคลิปคลิปก่อนเหมือนกันนะครับ ที่มันเป็นตัว ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย สปริงตัวใหญ่นะครับ สปริงตัวใหญ่จะหักก่อนเสมอ นะครับ ทุกท่านลองสังเกตดูได้นะครับ สาเหตุที่หักนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะเวลาเราดึงอ่ะนะครับ เราไม่ได้ดึงทียาวๆ เราใช้วิธีการกระตุก นึกออกไหมครับ พอใช้วิธีการกระตุกเนี่ย ทีเนี้ยไอ้สปริงตัวเนี้ยมันไปแล้ว กระตุกปึ๊กเนี่ย นะครับ ตัวนี้มันไป แต่ตัวเนี้ย มันจะหมุนสวนทางกัน ซึ่งมันกลับไม่ทันครับ กลับไม่ทันก็เกิด ทำให้อ่าตัวสปริงเหล็กสปริงตัวนี้มันเริ่มล้า ล้าเสร็จปุ๊บก็หักนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน อย่างที่ผมบอกแต่ผมแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ ถ้าสปริงหักเนี่ยอาจจะต้องดูว่าผมหาอะไรได้ไหม ถ้าหาไม่ได้ผมจะเปลี่ยนยกชุดนะครับ ขออนุญาตเข้าไปแล้ว ยังไงผมฝากด้วยนะครับ ร้านเพื่อนการเกษตร นะฮะ วิธีการใช้ลานสตาร์ทสองชั้นนะครับ เราควรที่จะ ดึงยาวๆนะครับ ติดคือติดนะครับ ไม่ติดก็คือไม่ติดนะครับ เราจะไปฝืนกระตุกกระตุกกระชากเนี่ย จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผม ฝากช่องนะครับ ท่านใดต้องการสนับสนุนก็สมัครสมาชิกกับผมได้นะครับ สำหรับวันนี้เพื่อนการเกษตร สวัสดีครับ